พอผู้หญิงเล่นด้วยพร้อม
ผู้หญิงเล่นด้วย แม่เล่นด้วยเมื่อกี้สะบัดมือทิ้งเฉยเลย แต่ในขณะที่ผู้ชายดู
นั่งอยู่เฉยๆไม่ค่อยจะอ่อยเลยนะคะ
ดูดูท่าดูท่าดูท่ามัน ดูดูท่ามันดูดูดูท่ามัน
อื้อหืออื้อหือ
ดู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 เขิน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 ไปแล้ว
เอาเอา ออกกล้องแล้วเขินเหรอลูกนั่นไงแม่ระวังกระเป๋านะครับ
แม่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 เอากระเป๋าขึ้น
เอายกกระเป๋าขึ้นมา อันแน่อันแน่อันแน่ อันแน่อันแน่
มันย่องมันย่องมาทางขนมแล้ว
อันแน่อันแน่ไม่เอานะลูกไม่ขึ้นนะคะ
มานั่งบนตักแม่
อันแน่อันแน่
แน่เอาเอาเอาขนมลงแน่แน่เอาขนมลงมาก่อนเลยแน่แน่
แน่ อันแน่ อันแน่
แน่แน่ แน่รู้นะคิดอะไรอยู่
อืม
เอาขนมลงมาเลย พอพอพอ บอกมือทักทายหน่อยเร็ว ทักทายกล้องหน่อยเร็ว อ้าว ฮัลโหลหลับเลย เขินเหรอ หลับเลย หลับเลย ฮัลโหล เมื่อกี้ออกกล้องหน่อยวิ่งหนีเลยเขินเหรอ เขินเหรอเขินเหรอ เออลืมตาแล้วลืมตาแล้ว เจ๊ เจ๊ บอกมือทักทายกันเลยบอกมือทักทายกันเลย เขินเขินเขิน